สุดท้ายจะเป็น 15 โรงพยาบาล
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เราเปิดไป2โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อสดกับที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วจะมีเพิ่มอีก2โรงพยาบาลที่ทุ่งครุ
ค่ะที่ทุ่งครุกับดอนเมืองค่ะพยายามอยู่
ที่ดอนเมือง เพราะว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยเราไม่ค่อยมีโรงพยาบาลของรัฐก็คิดว่าจะทำให้ขยายการให้บริการได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น
กรุงเทพมหานครพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าที่อยากให้เรื่องของด้านสาธารณสุขได้ครอบคลุมมากมากขึ้นนะคะ ซึ่งขอยินดีกับคนสายไหมนะคะ และคนในพื้นเพนี้จะได้มีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน ต้องขอบคุณแล้วก็ทางท่านสก.สายไหมนะคะ คงจะได้กล่าวอะไรต่อได้อีกค่ะ
ทำไมถึงจำเป็นโรงพยาบาลอธิบายหน่อย
ประชากรในพื้นที่เขตสายไหมแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยนะคะมีประชากรเป็นเดิมเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะแล้วปัจจุบันนี้ก็คือสถานที่ในการรักษาพยาบาลนั้นนะคะก็มีจำนวนที่ไม่เพียงพอนะคะเดิมเรามีแต่แค่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลภูมิพลนะคะซึ่งก็รับภาระเยอะแล้วจากหลายเขตแต่ถ้ามีโรงพยาบาลตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นได้สิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือท่านผู้ว่าแล้วก็หลายๆฝ่ายนะคะทั้งสำนักการแพทย์สำนักอนามัยต่างๆก็คือเราได้รับในส่วนของสิทธิ์ของสปสช.นะคะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะได้ยกเลิกไปก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์ในการดูแลมากยิ่งขึ้นก็สุขภาพต่างๆก็จะได้ดีมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้เราเปิดส่วนที่เป็นผู้ป่วยนอกแล้วมาประมาณเกือบ1 อาทิตย์ค่ะคือโรงพยาบาลนี้เนี่ยเราทำไว้สำหรับที่จะรองรับได้120 เตียงนะคะเพราะฉะนั้นโดยขนาดโดยระยะในการรับเนี่ยถ้าเรารับทั้งสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมแล้วก็ข้าราชการด้วยเราน่าจะรองรับอยู่ได้ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 คน
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์